เรียนท่านคณะกรรมการแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านผู้อำนวยการและคุณครูทุกท่าน วันนี้พวกเรามาร้องเพลงฉ่อยพื้นบ้านเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวสุรางคณาจันทคัตนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ
ดิฉันนางสาวกิติยาแก้วศรีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งค่ะ
ดิฉันนางสาวชนารักษาพันธ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ
ผมนายอนุรักษ์เยี่ยมศรีมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เอิงเออเอิงเอยเอิงเออชะเอิงเอยคุณร้องเพลงช่อยดีกว่าร้องพันนานาเป็นภาษาไทย
เอกลักษณ์ประจำชาติขอให้รู้จักฉลาดในการใช้
จะร้องแต่ภาษาท่าเดียวคงไม่เหมาะไม่เสียวเดี๋ยวเฉียวไม่ได้
จะร้องถึงเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้
ไม่ได้มีแต่เรื่องการเกษตรมียันเบ็ดเตล็ดนะจะบอกให้
ไม่ได้มีแต่นาและสะนะมีย่อมมีย่อมความสุขอย่างไทย
องค์พ่อหลวงท่านประทานไว้ให้ลูกให้หลานได้ปรับใช้
มีสามห่วงและมีสองเงื่อนห่วงหาห่วงเพื่อน
เฮ้ย
ไม่ใช่
พอประมาณให้พอรู้ให้พอกินพออยู่พอได้ใช้
พอเหมาะสมกับตัวตนอย่ามัวแต่กระตูมตามชาวบ้านไป
มีเหตุผลที่ใช้จ่ายอะไรที่มากมายตัดได้ก็ตัดไป
อย่าหน้าใหญ่อย่าจนเกินงามเดี๋ยวความลำบากมันจะมาทางใจ
ภูมิคุ้มกันที่ว่ายากฝึกคิดทำบางและจะเป็นไร
ความรู้ให้คู่ตัวหาเอาใส่หัวเราอยู่เรื่อยไป
ปรับตัวให้เหมาะสมไปตามสังคมสถานการณ์ได้
อย่าคิดว่าเราแน่เดี๋ยวจะเหยียบเป็นแต่แผลแล้วจะยากไป
สองเงื่อนที่เหลืออยู่คงไม่เงื่อนกูกูเปที่ไกว
เงื่อนปีรอดก็ไม่มิดเงื่อนตะกุดชิดก็ยังไม่ ได้
ต้องมีเงื่อนไขความรู้ต้องลองใช้ดูแก้ปัญหาได้
เงื่อนที่สองคุณธรรม ก็ทำดูทำกันจึงดีได้
อย่ามัวเสียเวลา แค่รักษาศีลห้ามันก็ดีได้
แยกขยะโดยอาศัยหลักสี่อา
ไอ้สี่อาที่ว่ามันคืออะไร
อันที่หนึ่งคือ repair ซ่อมแซมปรับแก้มาใช้ใหม่
อันที่สองคือ reduce reduce เรื่องสิวๆใครก็ทำได้
โดยการลดปริมาณขยะรณรงค์ลดละใครก็ทำได้
อันที่สามคือ reuse
ไอ reuse ที่พูดมัน reboot ไหม
Reuse ที่ว่านำมาใช้ซ้ำใช้ซ้ำซ้ำซ้ำจำให้ขึ้นใจ
อันสุดท้ายคือรีไซเคิล
ไอ้รีไซเคิลนี่แกรู้จักไหม
รู้จักดีเลยไอ้เพื่อนแท้ มันคือการแปลกลับมาใช้ใหม่
ขอสรุปบทพูดเท่านี้จะได้รู้สักทีว่าเป็นอย่างไร
ให้พออิ่มและพอออม พออุ่นมาพร้อมเลยได้ไหม
พออิ่มคือกินอิ่ม พออุ่นคือได้นุ่งพิมพ์สวมใส่
นี้เขาเรียกเกินอิ่มครับ
พอออมแล้วก็ได้เก็บ และเก็บเล็กเก็บน้อยอย่าเก็บเรื่อยไป
เป็นทุนไว้คุ้มตัว คุ้มครอบครัวคุ้มครองทั่วชาติไทย
ฝากไว้ให้ท่านสักนิด เอ้ย ฝากไว้ให้คิดสักนิด
ทำตามพระราชดำริชีวิตจะสบาย
เอชา เอชา ชา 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 น้อยแม่เอ๋ยขอบคุณค่ะ